ในเวลาแค่ 18 เดือน พวกนาซีสังหารคนไปถึง 865,000 คน ที่ค่ายเทปลิงกาไม่เหมือนค่ายแรงงานอย่างไมนาเน็ก มาเทาเซนหรือแม้แต่อัลสวิตที่ยังเก็บคนไว้ใช้งานให้พวกรายที่ 3 เทปลิงกาเป็นหนึ่งใน3ค่ายที่ถูกออกแบบมาเพื่อสังหารโดยเฉพาะ ถึงจะมีนักโทษกลุ่มเล็กๆที่ถูกเก็บไว้ชั่วคราวเพื่อช่วยเดินระบบการสังหาร แต่สุดท้ายพวกนั้นก็ถูกเคลียร์ทิ้งและเปลี่ยนใหม่เป็นระยะระยะ คนอื่นที่ถูกส่งมาก็โดนพาเข้าห้องรมแก๊สทันที สังหารด้วยคาร์บอนไดออกไซด์หลังจากมาถึงได้ไม่นาน แต่เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปี 1943 นักโทษกลุ่มหนึ่งที่ถูกเก็บไว้ชั่วคราวได้ลุกขึ้นก่อกบฏ พวกเขาจุดไฟเผาค่ายฆ่าและทำให้ทหารยามบางคนบาดเจ็บและหนีเข้าป่าไปได้หลายคน แม้ครึ่งหนึ่งจะถูกจับกลับมาและโดนฆ่า และไม่รู้แน่ชัดว่ามีกี่คนที่ไม่รอดจากสงคราม แต่บางคนที่หนีรอดมาได้ก็มีชีวิตอยู่เพื่อเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้พวกเราฟัง เพราะความกล้าหาญของพวกเขาวันนี้จึงได้รู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเทปลิงกา และการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นที่นั่น เพราะนาซีพยายามปกปิดสิ่งที่พวกมันทำในค่ายต่างๆอย่างเทปลิงกา เราจึงรู้น้อยมากเกี่ยวกับค่ายที่ไม่มีการลุกฮืออย่างค่ายเบลเซก ที่มีคนถูกฆ่าราว 450,000 คนแต่ไม่มีการก่อกบฏเรารู้จักผู้รอดชีวิตจากค่ายนี้แค่2คนเท่านั้น ทำให้มุมของเหยื่อแทบหายไปจากประวัติศาสตร์ ดังนั้นเรื่องการลุกฮือที่เทปลิงกา ไม่ใช่แค่เรื่องของเหยื่อที่ลุกขึ้นสู้แต่ยังสะท้อนถึงพลังระยะยาวของการมีชีวิตรอด ที่ต้านทานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และความพยายามจะลบล้างทุกอย่างให้หมดสิ้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นาซีมีเป้าจะกำจัดชาวยิวในยุโรปรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่พวกเขามองว่าไม่พึงประสงค์ หลังจากที่เยอรมันบุกโปแลนด์เมื่อวันที่ 1 กันยายน ปี 1939 กองทัพเยอรมันก็จับชาวยิวนับล้านไปกักกันในเขตกักกันมากกว่า 1,000 แห่งทั่วโปแลนด์ที่ถูกยึด ครอบคลุมที่สุดคือเขตวอร์ซอที่มีชาวยิวถึง 400,000 คนอัดแน่นอยู่ในพื้นที่เล็กๆจนเกิดโรคระบาดขาดอาหารและอดตายกันอย่างหนัก ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1939 ถึง 1941 คนตายในเขตกักกันนั้นเป็นหมื่นๆ พอไปถึงวันที่ 22 มิถุนายนปี 1941 เยอรมนีก็บุกโซเวียตในการปฏิบัติการบาบารอสซาซึ่งเป็นการรุกรานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ และเพราะสถานการณ์ในเขตกักกันเริ่มเลวร้าย ฮิมเลอร์หัวหน้าหน่วย SS ก็สั่งปากเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ามาจากคำสั่งของฮิตเลอร์ ให้ตั้งไฮซัตกรุ๊ปเพิลหรือหน่วยพิเศษ ที่จะตามหลังทหารเวอร์มักแล้วจับชาวยิวที่เจอระหว่างทางมายิงทิ้ง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบยิงเป้านี้ทำให้ชาวยิวเสียชีวิตไประหว่าง 1,500,000 คนถึง 2 ล้านคน แต่พอปลายปีคริสตศักราช 1941 ฮิมเลอร์กับไลฮาร์ดไฮดิด หนึ่งในแกนนำนาซีอีกคนเริ่มมองว่าการยิงหมู่มันใช้ไม่ได้แล้วเปลืองทรัพยากรและอาจส่งผลเสียต่อคนเยอรมันที่ต้องเป็นคนลงมือฆ่าเอง พอถึงการประชุมวานเซเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปีคริสตศักราช 1942 นาซีก็เริ่มดำเนินแผนที่เรียกว่าทางออกสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือการสร้างค่ายมรณะที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับสังหารคน โดยจะพาพวกชาวยิวที่ยังอยู่ในเขตกักกันไปฆ่าด้วยแก๊สพิษ ค่ายมรณะใหม่ที่มีชื่อว่าเบลเซกโซบิวอร์และเทปลิงกาถูกสร้างขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงกรกฎาคมปี 1942 ไม่เหมือนกับค่ายที่คนส่วนใหญ่คุ้นกัน ที่จะมีการคัดเลือกคนบนชานชาลา ค่ายอย่างเทปลิงกาแทบไม่มีการแยกคน ไม่ว่าจะป่วยหรือไม่แก่หรือเด็กชายหรือหญิงทุกคนถูกส่งเข้าห้องรมแก๊สหมด การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในค่าย ที่เรียกว่าค่ายไลฮาร์ด รุนแรงถึงขนาดว่าแค่ถึงปลายปี 1943 นาซีก็สังหารคนไปถึงราว 1,600,000 คนใน 3 ค่ายนี้เท่านั้น เหยื่อส่วนใหญ่ของเทปลิงกามาจากเขตวอร์ซอ ในเดือนกรกฎาคมปี 1942 นาซีเริ่มขนย้ายชาวยิวจากที่นั่นไปยังเทปลิงกาโดยหลอกพวกเขาว่าจะถูกย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ทางตะวันออก พวกชาวยิวที่หิวโหยจากเขตกักกันวอร์ซอถูกอัดแน่นอยู่ในตู้ขบวนรถไฟบรรทุกสัตว์ ได้แค่ขนมปังกับแยมและยังถูกหลอกให้เอาสัมภาระส่วนตัวติดตัวไปด้วย สถานีรถไฟค่ายเทปลิงกาถูกตกแต่งให้ดูเหมือนสถานที่จริง มีทั้งป้ายปลอมช่องจำหน่ายตั๋ว และแม้กระทั่งนาฬิกาที่เข็มถูกวาดเอาไว้พอชาวยิวลงจากรถไฟ เจ้าหน้าที่นาซีก็บอกว่าต้องพาไปกำจัดเหาก่อนจะไปยังจุดหมายสุดท้าย และบอกว่าเทปลิงกาเป็นค่ายสำหรับฆ่าเหาเท่านั้น พวกเขาถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้าแล้วถูกต้อนให้เดินไปตามเส้นทางคดเคี้ยวไปยังห้องรมแก๊สที่ปลอมตัวเป็นห้องน้ำสาธารณะ ซึ่งที่นั่นแหละคือจุดจบของพวกเขา คนกลุ่มเดียวที่รอดจากการตายในทันทีมีแค่ราว 600 ถึง 1,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอายุน้อยหรือคนมีฝีมือเฉพาะด้านถูกเก็บไว้ใช้งานในค่ายประมาณ 300 คนในกลุ่มนี้มีหน้าที่ลากศพออกจากห้องรมแก๊สฝังศพและภายหลังเมื่อมีคำสั่งให้เผาศพก็ต้องขุดขึ้นมาและจัดการเผา อีกกลุ่มหนึ่งมีหน้าที่คัดแยกข้าวของจำนวนมหาศาลที่เหยื่อเอามาด้วยเพื่อส่งกลับเยอรมนี อีกกลุ่มมีหน้าที่ดูแลพื้นที่ลงจากรถไฟและพาคนไปยังจุดเปลื้องผ้า ยังมีกลุ่มย่อยอีกไม่กี่กลุ่มที่ได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าได้เคลื่อนไหวในพื้นที่กว้างขึ้นอย่างเช่น หน่วยอำพรางที่คอยเอากิ่งไม้บังรั้วหรือหน่วยยิวประจำค่ายซึ่งเป็นช่างฝีมือหรือคนมีความสามารถพิเศษที่จำเป็นต่อการดูแลค่าย แต่นักโทษในแต่ละกลุ่มพวกนี้ก็จะถูกฆ่าแล้วเปลี่ยนคนใหม่ทุกไม่กี่สัปดาห์ ยกเว้นบางคนในกลุ่มฮอปจูเดน ที่ยังรอดอยู่เพราะมีทักษะจำเป็น แม้แต่แถบสีที่ติดอยู่บนชุดก็มีไว้บอกชะตากรรมของแต่ละคนแถบสีแดงสำหรับพวกที่ทำงานอยู่ในจุดฆ่าและคัดแยก แถบสีน้ำเงินสำหรับกลุ่มช่วยคนลงจากรถไฟและแถบสีเหลืองสำหรับคนมีฝีมือเฉพาะทาง ช่วงปลายปีคริสตศักราช 1942 หรือต้นปี 1943 นักโทษชาวยิวกลุ่มหนึ่ง ซึ่งน่าจะนำโดยคนจากกลุ่มฮอปจูเดน เริ่มรู้ตัวว่าทางออกเดียวจากเทปลิงกามีแค่ตายหนีหรือสู้ พวกเขารู้ดีว่ามันเสี่ยงแค่ไหน อย่างที่ยันเกลเวียนิกหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเทปลิงกาเล่าไว้ว่า มีนักโทษชื่อคุเซอร์เคยลุกขึ้นต่อต้านคนเดียววิ่งเข้าใส่แล้วทำยามเยอรมันบาดเจ็บ พอหัวหน้าค่ายมาถึง เวียนิกบอกว่า เขาสั่งให้คนงานทั้งหมดกลับที่แล้วก็สั่งสังหารคนอื่นๆในค่ายตรงนั้นเลยฆ่าแบบโหดเหี้ยมสุดๆด้วยอาวุธทื่อๆแม้จะรู้อย่างนั้นแต่เวนิกกับเพื่อนๆก็ยังตั้งคณะลับขึ้นมา พวกเขาแอบประชุมกันตอนที่คนอื่นหลับหมดแล้วและพยายามประสานกับนักโทษกลุ่มอื่นเพื่อให้เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่เกิดขึ้น เวนิกเขียนว่า ทั้งหมดนี้มันเสี่ยงมากเพราะมีทหารยามคุมเข้มและค่ายก็มีแนวป้องกันแน่นหนา พวกเรายึดคำขวัญไว้ว่าอิสรภาพหรือความตาย ไม่มีข้อสงสัยเลยว่ากลุ่มนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการลุกฮือในเขตกักกันวอร์ซอที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 1943 ตอนนั้นชาวยิวกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นต่อต้านการถูกส่งไปเทปลิงกาพวกเขาสร้างแนวป้องกันลักลอบนำอาวุธเข้ามาแล้วโจมตีนาซีอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อพวกมันมาถึงผลคือทหารเยอรมันหลายร้อยคนถูกฆ่าหรือบาดเจ็บแม้ชาวยิวที่ลุกฮือจะถูกฆ่าตายไปหลายพันคน และทั้งเขตโดนรื้อจนพังยับ และพวกเขาก็ประกาศให้โลกรู้ว่าพวกเขาไม่ยอม หลังจากนั้นชาวยิวอีก 42,000 คนที่ยังอยู่ในเขตกักกันวอร์ซอถูกส่งไปยังเทปลิงกาและแน่นอนว่าพวกเขาน่าจะเอาเรื่องการลุกฮือไปเล่าให้คนในค่ายฟัง ซามูเอล ไลมันผู้รอดชีวิตจากเทปลิงกาเล่าย้อนว่า ข่าวเกี่ยวกับการลุกฮือในวอร์ซอที่เรารู้มามีน้อยมากแต่แค่นั้นก็ทำให้เราพอมีกำลังใจขึ้นเยอะเหมือนที่การลุกฮือในวอร์ซอถึงจะดูเหมือนไม่มีหวังแต่ก็ทำไปเพื่อแก้แค้นความเจ็บปวดมหาศาลของชาวยิว เราในเทปลิงกาก็เชื่อเหมือนกันว่าค่ายนี้ต้องถูกทำลายให้หมดสิ้น พอถึงปลายฤดูใบไม้ผลิปี 1943 การส่งตัวนักโทษมายังเทปลิงกาก็เริ่มช้าลง เพราะพวกเขตกักกันในโปแลนด์ถูกล้างเกลี้ยงแล้ว เวนิกสังเกตว่าการฝังศพกับเผาศพก็ทำไปแล้วราว 75% พวกนักโทษเริ่มกลัวว่าจะถูกเก็บกวาดยกค่าย คณะนักโทษเลยเลือกวันที่ 15 มิถุนายนเป็นวันก่อกบฏ เวียนิกเขียนไว้ว่า เราจัดกลุ่มกันกลุ่มละ 5 คนแต่ละกลุ่มได้รับหน้าที่ต่างกันเช่นกำจัดทหารเยอรมันกับยูเครนจัดไฟเผาอาคารช่วยปิดท้ายการหลบหนี เราเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไว้หมดแล้วทั้งอาวุธทื่อๆสำหรับฆ่าผู้คุมไม้สำหรับสร้างสะพานน้ำมันเบนซินสำหรับจุดไฟ พวกเขายังหาปืนกับระเบิดมือมาได้อีกด้วยโดยการปลอมกุญแจเข้าไปเปิดโกดังอาวุธของเยอรมันในค่าย แถมยังมีหลักฐานว่าอาวุธบางอย่างถูกลักลอบนำเข้ามาจากหน่วยกองโจรในพื้นที่ที่ติดต่อกับนักโทษยิวที่ถูกส่งออกไปเก็บกิ่งไม้ให้หน่วยพรางตัวอีกด้วย แต่แผนก่อกบฏในวันที่ 15 มิถุนายนปี 1943 ก็ต้องยกเลิกในนาทีสุดท้ายเพราะไม่เจอจังหวะเหมาะๆที่จะเริ่มการลุกฮือขึ้นเลย หลังจากนั้นก็มีการเลือกวันใหม่แล้วก็ยกเลิกอีกหลายครั้งปัญหาในการวางแผนลุกฮือนั้นมีมากมาย หนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่สุดคือการสื่อสารระหว่างกลุ่มนักโทษที่กระจัดกระจายกันไปทั่วเทปลิงกานักโทษประมาณ 300 คนที่ทำงานอยู่ในเขตโซนโทเทนลาเกอร์ ของค่ายซึ่งเป็นโซนที่มีห้องรมแก๊ส หลุมฝังศพและแท่นเผาศพถูกแยกออกจากนักโทษยิวกลุ่มอื่นอีก 700 คน การประสานงานระหว่างกันเลยต้องทำอย่างระมัดระวัง คนอย่างเวนิกจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของแผนเพราะเขาเป็นช่างไม้เลยสามารถเดินไปมาทั่วค่ายได้ค่อนข้างอิสระเขาเล่าว่า ผมถูกจับตามองน้อยกว่าคนอื่นและได้รับการปฏิบัติดีกว่า ทหารยูเครนหลายครั้งยังไว้ใจเอาของมีค่ามาฝากผมเพราะรู้ว่าผมไม่โดนค้น ด้วยวิธีนี้เองที่เวียนิกสามารถติดต่อและประสานกับนักโทษยิวกลุ่มอื่นที่กระจัดกระจายได้ อีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลักทีมวางแผนคือชายชาวยิวชื่ออัลเฟรด กาเลฟสกี้ วิศวกรที่ก็มีอิสระในการเคลื่อนไหวพอๆกัน ตอนปลายเดือนกรกฎาคมปี 1943 เวียนิกได้คุยกับกาเลฟสกี้หลายครั้งจนได้ข้อสรุปว่า วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมปี 1943 จะเป็นวันแน่นอนที่ลุกฮือแบบถอยไม่ได้อีกแล้ว ปกติวันจันทร์ในค่ายเทปลิงกาจะเป็นวันพักและวันนั้นอากาศก็ร้อนมาก พวกยามเยอรมันกับยูเครนหลายคนเลยออกไปว่ายน้ำคลายร้อนที่แม่น้ำบุก นักโทษเลยฉวยจังหวะนี้เริ่มการก่อกบฏ เดิมตั้งใจจะให้สัญญาณเริ่มการลุกฮือประมาณ 5 โมงเย็น แต่ก่อนหน้านั้นประมาณ1ชั่วโมงนักโทษบางคนเริ่มกังวลว่า ทหารเยอรมัน ที่ชื่อเคิร์ต คิทเนอร์อาจจะจับพิรุธได้ แล้วอยู่ๆตอน 15:45 น.ก็มีเสียงปืนดังขึ้นที่ประตูใหญ่ของบารัก เสียงระเบิดตามมาเป็นชุดๆแล้วทันทีกลุ่มของผมที่มีอาวุธอยู่ในมือก็เข้าประจำที่ทันที ช็อตแรกถูกยิงโดยสหายมงจากวอร์ซอเขาเล็งไปที่ยามยูเครนและยิงตายคาที่ พวกยูเครนตกใจสุดๆเพราะไม่ทันตั้งตัวแถมพวกเราทั้งกลุ่มยังตะโกนฮูเล่ และวิ่งเข้าใส่พวกที่ทรมานเรา ระเบิดก็ระเบิดไปพร้อมกัน พื้นที่ตอนเหนือของค่ายกลายเป็นหม้อเดือดควันคลุ้งไฟลุกทั้งแถบ พวกชาวยิวฆ่าทหารยามไปหลายคน ทำลายประตูหลักกับรั้วบางส่วนได้สำเร็จทำให้มีนักโทษราว300คนสามารถวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางรถถังและคูน้ำหลบหนีเข้าป่าได้แต่พวกยามก็สามารถขึ้นไปประจำปืนกลบนหอคอยทันในที่สุด ซึ่งน่าจะเป็นเพราะการลุกฮือเริ่มเร็วกว่ากำหนด นักโทษจำนวนมากจึงถูกยิงตายในความชุลมุน ยิ่งไปกว่านั้นพวกนักโทษไม่ได้ตัดสายโทรศัพท์พวกเยอรมันเลยสามารถเรียกกำลังเสริมได้ทันที ผลก็คือคนที่หนีออกไปได้ ในช่วงการลุกฮือครึ่งหนึ่งถึง2 ใน 3ถูกจับกลับมาแล้วถูกฆ่าทิ้ง ในกลุ่มที่รอดมาได้ยังมีราว 50-70 คนที่สามารถมีชีวิตอยู่จนสงครามจบ การลุกฮือครั้งนี้ ไม่ได้แค่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเทปลิงกาเท่านั้นแต่มันยังเป็นการทวงคืนความเป็นมนุษย์ให้กับการลุกขึ้นสู้ รัฐ เคยบอกไว้ว่า เรามองดูควันจากไฟที่ลุกไหม้ในที่ที่พี่น้องของเราพี่สาวแม่ภรรยาที่เคยถูกย่ำยีถูกประหาร และที่ลูกๆของเราหลายพันคนต้องสังเวยชีวิต ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความดีใจเทปลิงกาหายไปจากโลกนี้แล้ว ยังไม่แน่ชัดว่าการลุกฮือมีผลโดยตรงต่อการปิดค่ายเทปลิงกาหรือไม่แต่การสังหารหมู่ครั้งสุดท้ายที่นั่นก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการก่อกบฏ และหลังจากนั้นไม่นานพวกเยอรมันก็เริ่มทยอยปิดค่าย ซึ่งเสร็จสิ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1943 เมื่อสถานการณ์สงครามเริ่มพลิกกลับหลังความพ่ายแพ้ของนาซีที่สตาลินกราดและเคิร์ตผู้นำนาซีตัดสินใจรื้อถอนค่ายไลฮาร์ดทั้งหมด แม้แผนทางออกสุดท้าย ยังจะดำเนินต่อไปในค่ายที่สร้างใหม่อย่างอัลสวิตเบียเคเนา แต่พอถึงต้นปี 1944 ปฏิบัติการไลฮาร์ดก็สิ้นสุดลง และทั้ง3ค่ายก็หายไปจากแผนที่ นักวิจัยคาดว่ามีผู้รอดชีวิตจากค่ายในปฏิบัติการไลฮาร์ดราว 150 คน และแม้ว่างานวิจัยใหม่จะบอกว่าจำนวนจริงอาจมากกว่านั้นและมีการพยายามหลบหนีเกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่ก็ไม่มีข้อกังขาเลยว่า กลุ่มผู้รอดชีวิตที่ใหญ่ที่สุดคือพวกที่ลุกฮืออย่างในเทปลิงกา ถ้าไม่ใช่เพราะกลุ่มที่ลุกขึ้นสู้ หนีรอดมาได้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในปฏิบัติการไลฮาร์ดซึ่งถือเป็นแก่นมืดของเหตุการณ์โฮโลคอสต์ก็คงถูกลบเลือนไปจากความทรงจำเกือบหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ